Old Kingdom.
ราชอาณาจักรเก่า ช่วง 2181 ปีถึง 2061 ปีก่อนคริสตกาล ในราชวงศ์ที่ 3 ถึง 6 บทความจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี มาร่วมค้นพบประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับเรา
The Article Voice. อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความบันเทิงและบทความที่น่าสนใจจากช่องของเรา
ความก้าวหน้าที่สำคัญทางด้านสถาปัตยกรรมศิลปะและวิทยาการ เกิดขึ้นในสมัยอาณาจักรเก่า โอกิงดอม เพราะได้รับแรงหนุนจากผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้น และจำนวนประชากรที่มากขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นจากการบริหารส่วนกลางที่ได้รับการพัฒนาอย่างดี เห็นได้จากความสำเร็จชิ้นเอกในยุคอาทิพีระมิดแห่งกีซา และมหาสฟิงซ์ภายใต้การดูแลของวิเซีย และเจ้าหน้าที่ผู้เก็บภาษี มีการประสานงานเพื่อจัดทำชลประทานเพื่อปรับปรุงผลผลิตทางการเกษตร การเกณฑ์ชาวนาเพื่อทำงานในโครงการก่อสร้าง และจัดตั้งระบบยุติธรรมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ด้วยอำนาจการปกครองส่วนกลางที่แข็งแกร่งขึ้น บรรดาอาลักษณ์และเจ้าหน้าที่อื่น ที่มีการศึกษา ต่างได้รับพระราชทานทรัพย์สินและที่ดิน เพื่อเป็นการตอบแทนจากการรับใช้ฟาโรห์และฟาโรห์เองยังพระราชทานที่ดินให้กับวัดและผู้ประกอบพิธีฝังพระศพ มอชูเอริคัส เพื่อให้แน่ใจว่าสถาบันเหล่านี้จะมีทรัพยากรเพียงพอที่จะบูชาฟาโรห์หลังการสวรรคต นักวิชาการเชื่อว่า 5 ศตวรรษของการปฏิบัติต่อเนื่องกันของสิ่งเหล่านี้ ค่อยๆทำลายเศรษฐกิจของอียิปต์จนไม่สามารถรองรับการบริหารประเทศแบบรวมศูนย์ขนาดใหญ่ได้อีกต่อไป เมื่ออำนาจของกษัตริย์ลดลง ผู้ปกครองในภูมิภาคที่เรียกว่านอมาชก็เริ่มท้าทายอำนาจสูงสุดของราชสำนัก ควบคู่กับความแห้งแล้งอย่างรุนแรงในช่วง 2,200 ปีถึง 2,150 ปีก่อนคริสตกาล เชื่อกันว่าทำให้ประเทศเข้าสู่ช่วงเวลา 140 ปีแห่งความอดอยาก และความขัดแย้งที่เรียกว่า ช่วงต่อระยะที่ 1
ขอบคุณที่รับฟัง ติดตามการบรรยายบทความจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีบทต่อไปจาก The Article Voice ทาง YouTube Instagram TikTok Facebook Reels.